อัปเดตอาการบาดเจ็บรีซเจมส์กันหน่อยครับ ก็ เป็นการรายงานจาก Give Me Sport นะครับ บอกว่ารีซเจมส์มีความกระหายที่จะอยากกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบแล้ว แต่ได้มีการพูดคุยเกิดขึ้นในเบื้องหลังว่าเชลซีจะระมัดระวังกับการตัดสินใจว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะพร้อมกลับมานะครับ โอ้โห ดูแล้วก็ ตรงๆอ่ะ น่าจะยาวๆสำหรับอาการบาดเจ็บของรีซเจมส์นะครับ ซึ่งผมเข้าใจนะว่ารีซเจมส์นั้นก็อยากกลับมาไวๆนะครับ เห็นเพื่อนเล่น เห็นทีมเราฟอร์มดี เจ้าตัวก็คงที่อยากกลับมาลงสนามไวๆ แต่ ถ้ากลับมาเร็วแล้วถ้าสมมติกลับไปเจ็บอีกเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าเชลซี พิจารณาขายแน่นอน เอาง่ายๆ ให้หายขาดก่อนดีกว่า ให้แบบร่างกายมันสมบูรณ์ 100% ดีกว่า เพราะว่าลงมารีบลงมามันก็แค่นั้นน่ะ เจ็บอ่อนๆแอดๆอีกนะครับ คือมันเปลืองเวลา มันแบบสิ้นเปลือง ถ้าจะให้หายก็ รอหายขาดทีเดียวนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับกัปตันทีมเบอร์1ของเรานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะคงเป็นเอนโซแหละที่สวมใส่ปลอกแขนกัปตันทีมยาวๆนะครับ ก็โอ้โหสู้ๆแล้วกันนะครับ รีซเจมส์ผมก็ยัง respect ยังนับถือแล้วก็ยังเอาใจช่วยอยู่เสมอนะครับสำหรับเด็กปั้นคนนี้นะครับ มาที่เรื่องดีๆกันบ้างนะครับ ก็เป็นรายงานจาก The Athletic UK นะครับ บอกว่า ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เชลซีนะครับแพ้แค่ 2 จาก 20 นัดในพรีเมียร์ลีก มี 2 ทีมที่ชนะพวกเขาได้คือแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล ซึ่งพวกเขาสามารถเก็บแต้มได้ 42 แต้มจาก 20 นัด ทีมที่สามารถเก็บแต้มได้มากกว่าพวกเขาก็มีแค่แมนซิตี้และอาร์เซนอลอีกเช่นกันนะครับ ก็ตรงๆอ่ะ ที่เราแพ้มันเนี่ยก็มีแต่ทีมลุ้นแชมป์ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นซิตี้ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลซึ่งก็เข้าใจได้ เพราะว่ามาตรฐานระดับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นแผน ไม่ว่าจะเป็นโค้ช อะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาดูดีกว่าเรา เพราะว่าเขายืนระยะมาโอ้โหกี่ปีอะกี่ปีนับต่อปีแล้วว่าเป๊ปเนี่ยเข้ามาแต่ยุคเท่าไหร่อ่ะใช่ปะคือการวางโครงสร้างสโมสรจนถึงรากหญ้านักเตะเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเขาสั่งสมมามากกว่าเรา ซึ่งเราเนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อย ถ้าไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนไหนจะนักเตะใหม่ที่เพิ่งเข้ามา มันเพิ่งจะเข้าที่เข้าทางได้ ไม่นานเท่าไหร่นักเนี่ยเราจะไปเทียบกับเขาไม่ได้ เรื่องพวกนี้ผมมองว่า ความเป็นระยะยาวเนี่ยมันต้องควบคู่กันไปด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็เข้าใจ ซึ่งผมมองว่าเชลซีตอนนี้ ก็เริ่มมาแล้ว เริ่มเข้าที่เข้าทาง เริ่ม จับจุดได้แล้ว นักเตะเริ่มเข้าใจกัน โค้ชแผนอะไรต่างๆนานาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าเรานั้นจะดีที่สุด แต่ตอนนี้มันก็ดีกว่าตอนที่ ฤดูกาลที่แล้วแล้วกัน ที่โอ้โห ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังอะทุกคนนึกออกปะอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับก็ นี่แหละสำหรับเรื่องของเชลซีกับแต้มนะครับ แล้วก็มีเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็รายงานจาก The Athletic UK เหมือนเดิมนะครับบอกว่า นิโคลัสแจ็กสัน เริ่มที่จะทำประตูได้ โคพาเมอร์โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง และมอยเซสไกเซโดเริ่มที่จะเป็นนักเตะที่พวกเขาคาดหวังจากการเซ็นสัญญา ถึงแม้จะมีปัญหาอื่นๆที่ต้องใช้เวลาในการแก้ไขเพื่อให้ภาพลักษณ์ของเชลซีเป็นที่ยอมรับ แต่ ถ้ามองด้วยหลักการฟุตบอลล้วนๆแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆกำลังเป็นไปในทางที่ดีนะครับโอ้โหคิดเห็นเหมือนผมได้ คิดเห็นเหมือนผมเหมือนกันนะแจ็คสันก็เริ่มที่จะทำประตูได้นะครับล่าสุดตำนานทีมอะไรสักทีมเนี่ยมาชมว่าแจ็คสัน ไม่ใช่แจ็คสันมาชมว่าเชลซีทำไมถึงเซ็นสัญญาถึง9ปีอะไรประมาณนี้ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าผลงานของแจ็คสันเนี่ยมันดูดีขึ้นจริงๆ โคพาเมอร์โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะยิงได้แค่ลูกเดียวอยู่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ยเรื่องของการแอสซิสต์มันก็ยังเป็นตัวเลขที่มาตรฐานไม่ได้ต่างจากปีที่แล้วมากนักนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชื่นชมนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่เราแล้วแหละ ว่า เราผลงานต่อเนื่องขนาดนี้เนี่ยและถ้าเราทำสถิติ ไม่แพ้ใครผมมองว่ามันจะสืบสานต่อยอด ไปกับเกมที่ก่อนเจอลิเวอร์พูลก็คืออีก5นัดหลังต่อจากนี้เนี่ยถ้าเราไม่แพ้ใครเนี่ยผมมองได้เลยนะครับว่าฟอร์มเราตอนที่เจอกับลิเวอร์พูลวันนั้นเนี่ยบิ๊กแมตช์เนี่ย นักเตะน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงเชื่อมั่นในทีมสูง จริงๆนะอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับก็นี่แหละ คือเรื่องดีๆนะครับ มาที่เกมวันนี้ดีกว่านะครับก็ เรานะครับจะไปเจอกับบาโลนะครับ ตี 1:45 นะครับก็มีบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอนโซ มาเรสกามาฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็มาเรสกานะครับพูดถึงกับการที่เจอกับบาโลนะครับก็ นัดนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเราเล่นในบ้านนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับบาโลมาเยือนนะครับก็ถือว่าแฟนๆบอล ต่างๆนานาเนี่ยเราได้เปรียบมากกว่านะครับมาเรสกานะครับบอกว่า แน่นอนว่านัดนี้เนี่ยก็เป็นนัดที่สำคัญเพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในเกมอย่างเป็นทางการ ในรายการที่ต่างออกไป พวกเราจะทำสิ่งที่เราพยายามตลอดอยู่แล้วเพื่อเก็บชัยชนะแนวทางที่ดีที่สุด มันดีเสมอเมื่อเราสามารถเก็บชัยชนะได้ พวกเราชนะในเกมเยือนถึง3เกมติด หวังว่าพวกเราจะสามารถทำอย่างนี้ต่อไปและจะสามารถแบ่งปันช่วงเวลาดีๆที่บ้านของเรากับแฟนบอลของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ นี่คือการปลุกใจของเอนโซ มาเรสกาก่อนเกมนะครับก็ถือว่า ดูดีไม่ได้พูดถึงเรื่องการที่จะยอมแพ้ผมมองว่านัดนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะพลาดนะเพราะว่าเจอทีมหนึ่งเลยก็คือ มาตรฐานไม่ได้ดีเท่าเรา2คุณภาพนักเตะนั่นแหละก็คือเรื่องของมาตรฐาน นะครับแล้ว4 3 4นี่เนี่ยเราเล่นในบ้านแฟนบอลเราเยอะกว่าทุกๆอย่างเราได้เปรียบมากกว่าสนามเหย้าเราถนัดมากกว่าเพราะว่านี่คือบ้านของเราสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับก็ ไม่น่าแพ้เชลซีอย่างต่ำนะต้องสองลูกอะ ถ้าอยากจะให้แฟนบอลพอใจหรือถ้าอยากจะให้แฟนบอลฟิน 4-0 ไป อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับสำหรับเชลซีเจอกับบาโลนะครับแล้วก็ อัปเดตเรื่องของ ทางด้านของมาโลกุโต้กับโรมิโอลาเวียหน่อยนะครับก็มาเลสกานะครับบอกว่า มาโลกุสโต้พร้อมแล้วสำหรับเกมพรุ่งนี้แต่โรมิโอลาเวียยังไม่พร้อม หวังว่าเขาเนี่ยจะพร้อมในเกมเจอกับไบรตันนะครับก็เอาง่ายๆลาเวียตอนนี้ตัดไปได้เลยสำหรับเกมที่เจอกับบาโล น่าจะไม่ทันนะครับสำหรับเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์แต่มาโลกุสโตเนี่ยผมมองว่าน่าจะพร้อมแล้วสำหรับการเป็นตัวจริงหลังจากที่เราใช้แบ็คขวาจำเป็นเนี่ยทั้งดีซาซี่ทั้งโฟฟาน่าเนี่ยสงสาร เอามาโลกุสโตที่เป็นแบ็คขวาธรรมชาติมาเล่นน่าจะดีกว่าผมมองว่าเกมนี้ไม่น่าจะพลาด สำหรับมาโลกุโตนะครับหรือถ้าพลาดเนี่ย กับเกมที่เจอกับไบรตันเนี่ยยังไงเจ้าตัวก็ได้ลงอยู่ดีแต่ผมมองว่าโอกาสพลาดที่จะเป็นนั่งสำรองก่อนเนี่ยมีน้อย หรือถ้าสมมติว่าพลาดจริงๆนะ ผมมองว่าเอนโซ มาเรสกาน่าจะให้กุโต้ลงมาครึ่งสองเผื่อมันจะกลัวเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาอัปเดตเรื่องของเคียแนนดูบี้ฮอลกันบ้างนะครับก็เอนโซ มาเรสกาก็มีการพูดถึงนะ มาเรสกานะครับบอกว่า เขาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะกับการที่เขานั้นได้ออกสตาร์ท เราจะมีการซ้อมในวันนี้ ซึ่งผมจะบอกกับเหล่านักเตะถึง11ตัวจริง ผมมีความสุขกับตัวเขามากพวกเราต้องเข้าใจว่าเคียแนนเป็นตัวหลักของเลสเตอร์ แต่ยังไม่ใช่กับที่นี่ไม่ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนก็ต้องปรับตัวกันทั้งนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้คือมันไม่ใช่เกมที่ใหญ่อะไรแล้วก็นักเตะอย่างโคพาเมอร์เนี่ยก็ลงติดต่อกันผมมองว่าน่าจะให้โอกาสนะ สำหรับเคียแนนดูบี้ฮอลนะครับเพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับสลับ เรื่องของตัวรุกก็คือกลางรุกนั่นแหละ แล้วก็มีเรื่องของอัปเดตเบนชิวิลชูบูมิก้าจอชแล้วก็อาเชมปงนะครับมาริสกานะครับบอกว่าพวกเขาทั้งเหล่านี้เนี่ย จะเป็นเหล่านักเตะที่มีชื่อกับเกมในวันพรุ่งนี้ บางคนเราจะดูว่าจะให้ออกสตาร์ทเลยได้ไหม แต่ถ้าไม่พวกเขาจะมีชื่อในม้านั่งสำรองและหวังว่าพวกเราจะสามารถให้โอกาสลงเล่นกับพวกเขาได้บ้างโอ้โหเอนโซ มาเรสกา พูดมาขนาดนี้ครับทุกคนครับผมจัดเลยนะ line up คาดการณ์จากผมเองนี่แหละก็ ประตูเนี่ยผมมองว่าซานเชสน่าจะต้องพักก่อนนะครับหลังจากที่กำศึกหนักมาหลายนัดต่อเนื่อง คงจะเป็นฟิลิปจอร์เกนเซน แบ็กซ้ายเนี่ยผมมองว่าควรที่จะให้เบนชีเวลลงตัวจริง เพราะว่า คูคูเรย่าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเกิดอาการเหนื่อยล้าถ้าสมมุติว่าเกมมันดีหรือ มันก็คงจะให้เบนชีเวลลงต่อแต่ถ้ามันเกมมันไม่ดีเนี่ยผมมองว่าควรที่จะให้ คูคูเรย่ามาเปลี่ยนเกมไม่ใช่เปลี่ยนเกมหรอกมาทำให้เกมมันดีขึ้นแต่หลักๆเนี่ยผมมองว่าชีเวลวันนี้น่าจะสตาร์ทส่วนกองหลังคู่2ตัวเนี่ย โฟฟาน่ากับโควิลน่าจะต้องนั่งพักเดี๋ยวอ่อนเพลียนะครับน่าจะเป็นบาเดชิลพี่บอกคู่กับโทซินละกันนะครับส่วนแบ็คขวาแน่นอน มาโลกุสโต นะครับส่วนกองกลางคู่ข้างหลัง2คนเนี่ยน่าจะเป็นเรเนโตเวกาคู่กับคานี่ชูบูมิก้า ส่วนกลางรุกเนี่ยผมมองนะครับน่าจะเป็นเคียนแนนดูบิฮอล ปีกซ้ายมาริสกาก็คงจะให้โอกาสมูดิกแหละซานโชน่าจะพักส่วนปีกขวาไม่เอ็นคูก็เปโดเนโตหรือถ้าไม่ใช่เนโตเจ้าฟิลิกก็มีโอกาส นะครับส่วนกองหน้าแจ็คสัน พี่แจ็คสันหวังเนี่ย คงจะต้องพัก น่าจะเป็นมาร์กิโอมาให้ได้รับโอกาสนะครับนี่คือ line up ที่ผม คาดการณ์นะครับไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรแต่ส่วนตัวผมว่าแนวโน้มที่จะออก แผนประมาณนี้นักเตะประมาณนี้เนี่ยมีถึง 70% เลย นะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเบนชีเวลเนี่ยได้ลงอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะได้เป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับแต่หลักๆผมมองว่าไม่น่าพลาดว่ะสำหรับการเป็นตัวจริงนะเบนชีเวลนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับก็รอดูได้นะครับคืนนี้ ตี 1:45 นะครับผมดูแน่นอนไม่น่าพลาดนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะทุกคนครับ บ๊ายบาย